สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชม อ่าวัวควายนะครับวัวควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันนี้ก็ตรงกับเย็นวัน จันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องนะครับผมอ่าวันนี้ก็อากาศครึ้มพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครึ้มพี่น้อง อ่าท้องฟ้ามีเมฆหลายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังรอเกี่ยวข้าวก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาตินะครับผมก็ให้เรามาระวังเตรียมโตกันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมผู้ใดบ่ทันได้หอบเฟื่องหอบหยังเข้าห่มก็เอาเฟื่องเข้าห่มได้มันสิบู้นะครับผมฝนมานะครับผมก็นี่กันอ่าก่อนออกเลาะชม ราคาอัปเดตราคาวัวราคาควาย นะครับก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสมหวังชาแนลนำแน่ก็ฝากอีกช่องนึงพี่น้องช่องบ้านสมหวังวัวงามฝากให้นำแน่พี่น้องเนาะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องครับปะ ออก อันนี้วัวควาย โอ้ยเพิ่นเอามาผูกร่วมกันไว้หลายแห่งพี่น้อง อ่ะนี่คือบรรยากาศนะพี่น้อง เพิ่นซื้อกันขายกันแล้วนะครับผมซื้อกันขายแล้ว ก็มาผูกร่วมกันไว้ควายน้อยส่วนใหญ่ควายน้อยนะพี่น้องเนาะหลายเป็นปุ่มเลยอ่ะไปอย่างต่อพี่น้องอันนี้คือเพิ่นซื้อกันขายกันแล้วให้นายห้างแล้วพี่น้องส่วนใหญ่จะให้นายห้าง นะครับผมอ่ะ อืม บรรยากาศ หอยบุกได้จังมากมื้อนี้ แม่ลูกจะโคมอันนี้เนาะโคมนี่เนาะแม่ลูกของหอยบุกพี่น้อง อ่าลูกยังเหรอ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกแม่ที่พี่น้องนะครับผมได้ประมาณ สี่ห้า เดือนได้เนาะ ถึงบ่ลูกแม่ สีทองพี่น้องนี่แม่เพิ่นลูกแรกอยู่เนาะยังสดๆอยู่พี่น้องนี่แม่เพิ่น อ่าสูงร้อยสามสิบห้าได้บ่ ร้อยสามสิบเนาะร้อยสามสิบบวกแน่นอนพี่น้องตาแต้มแจ่มจำชัดเจนกองข้อชัดเจนพี่น้องยังสดๆอยู่นะครับเพราะว่าแม่ลูกแรกอยู่นะครับโตก็บ่เต็มเพราะลูกแรกๆอยู่ อันนี้คือควายหอยบุกบ้านโคกเหย้า ทรายมูลนะครับผมจะสะท้อนลูกแม่ที่พี่น้องนี่ลูกเพิ่นหางเพิ่นเครื่องเพิ่นหางจากสันเนี่ยพี่น้องก็เบิ่งเอานี่ลูกเพิ่นงามพี่น้องลูกงามอยู่ลูกแม่งามดีเดี๋ยวมาฟังราคานำเพิ่นนะครับผมอันนี้ข้อหอยบุกนะครับ อ่าเปิดเท่าใดบาทในโคมนี่
ห้าหมื่นหกครับ
ห้าสิบหกเนาะห้าสิบหกของหอยบุกบ้านโคกเหย้า อ่าทรายมูลยโสธรพี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกนี่ห้าสิบหกผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรบ้านนี่
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ศูนย์สองห้าสาม
ศูนย์สองห้าสามโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่หอยบุกเพิ่นฝากไว้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เด้ แล้วก็แม่บ่ทันท้องเนาะยังบ่ทันท้องอยู่ลูกยังน้อยอยู่พี่น้องก็ต่อรองได้อีกห้าสิบหกบนว่าห้าสิบหกเลยต่อรองได้อีกเนาะห้าสิบหกหรือยังก็ล่ะ
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกเนาะเออห้าสิบหกพี่น้องต่อรองได้อีกส่งบ่
อัน
สมมุติสมมุติว่าเพิ่นโทรมาส่งแน่ว่าซั่น รัศมีสักกิโลส่งฟรี
ร้อยโล
ร้อยโลบุ้ยร้อยโลจากยโสธรเพิ่นส่งฟรีพี่น้องแต่ว่าราคาให้ได้กันเนาะราคาได้กัน นะครับผมบ่ต่อหลายเพิ่นส่งฟรีเพิ่นว่าหอยบุกว่าเอาขอบคุณหลายๆหอยบุกมันมาเด้อ อ่ะอย่างต่อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการซื้อการขาย ว่าควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางย่ำเย็นๆนี่คือคักอีหลีพี่น้อง บรรยากาศคือคักแห้งนะครับผมอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องคือคักนะครับผม อ่าคือคักเบิ่งนะครับผมนายหอยหลาย ราคากำลังวิ่งนะครับงัวควายกำลังดี คือคักนะครับพี่น้องหลายนะครับผม อ่ะย่างต่อย่างเข้าไป สายผูบ่ตัวผูได้เนาะ ปักผูตัวเท่าไรตัวนี้ สองหมื่นเอ็ดยี่สิบเอ็ดพี่น้องมาจากไสง่อย ร่วมผูกยี่สิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้สายผูสายเหนือพี่น้องยี่สิบเอ็ดมันก็พอต่อรองอยู่เด้เนาะยังน้อยๆอยู่เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อยอดได้พี่น้องนะครับผมเพิ่นมาจากลุ่มภูข้ามเกินแจวนี่แหละพี่น้องเนาะอ่านี่อ่าควายบ้านๆควายสายเหนือพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิมีเบอร์โทรอยู่บ่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ก็แล้วมันก็พอต่อรองเด้พี่น้องอ่ะมีเบอร์โทรบ่ครับ อ่าเพิ่นกำลังล่วงเบอร์โทรออกมาอ่านโอ้ยเพิ่นสีส้มนี่จื้อได้เลยศูนย์เก้าสาม ศูนย์สามห้า สี่ห้าสองหกพี่น้องห้อย ห้อยซ่าจากค่ำเกินแก้วพี่น้องจื้อโทรศัพท์เพิ่นได้อย่าเปลี่ยนเด้อ <laughs> อย่าเปลี่ยนฝามันอ่าเชฟมันงามงามสีสมเลยอ้าวขอบคุณหลายๆหมานสายเนี่ยยี่สิบเอ็ดพี่น้องพ่อต่อรองอ่าขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับผม อันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางนะครับผมพี่น้อง อ่าลูกแม่แม่ลูกพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับผม งามพี่น้องลายสายนะครับผมสายเหนือสายขุนมีทุกสายแหละพี่น้อง ไปที่ไหนหอยคม คือจูงไปจูงมา ไปยังต่ออ่า เพิ่นแยกลูกมา โอ้ควายผู้ใดนอนนี่งาม นะครับ โอ้โอ้ย
โอ้น้ำไป
บ่เป็นเสร็จหรอบ่
เสร็จแล้ว
โอ้
เอ
อ้าว
อได้กันเลย
ไปไปไหมไปไหมไปไหม ไปปรับไหม
แม่แล้วบาน ของแท้บาน
ไปปรับไหม
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย ตบหลังตบหลังเอาหน้ามาตบ
ไป ความผู้ใดไปไหมเพิ่นไหม
มันรักเส้นกล้วยข่อยสิ กล้วยข่อยจนบาด
โอ้ย อันว่าแม่นดอกเพิ่นเจตนาจูงมา เจอเจตนาจูงมาเออประกันท้องได้บาทนี่ต่อไป <laughs> พ่อใดบักพ่ออยู่สนามว่าซั่น <laughs> นั่นพ่อเพิ่นเออเอออ่ะ อัน แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวแบบงามพี่น้องลูกพ่อใด
ลูกเบิ้มครับ
เบิ่มพันล้านอุ้ยแบบงามเด้พี่น้องเบิ่งหน้าตา บักวินเพิ่นก็งาม นิ่งๆงามดีสีแดงเลยสุดยอดเลยสูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่ฮะ
สูงร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองความสูงเพิ่นพี่น้องปีกว่าเนาะปีไปปลายปีเครื่องแล้วปีเครื่องแล้วเบิ่งหน้าตางามพี่น้อง นี่ลูกมีเรามีก่อเบิ่งหน้าตาพี่น้องหน้า หมอท้องงามดี โอ้กว้างดีนะครับผมพี่น้องงามผลกว้างงามนะครับผม อ่า เบิ่ง ถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นงามดี มาฟังราคาลูกเบิ่มพันล้านนี่พี่น้องเปิดเท่าไหร่บาทนี่แม่นี่
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นเปิดไว้เจ็ดสิบพี่น้องเจ็ดสิบเพิ่นเปิดไว้ลูกเบิ่มเนาะเบิ่มพันล้านเพิ่นว่านะครับผมอ้าวฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองสามสองสาม
สองสามสองสาม
อำนาจฟาร์ม
อำนาจฟาร์มพี่น้องจากอำนาจฟาร์มเจ็ดสิบเพิ่นเปิดไว้ลูกเบิ่มพันล้านงามต้นโตดี สุดยอดพี่น้องหน้าหมอท่องชัดเจนนะครับงามดีสีสันดีเอาขอบคุณหลายๆมาครับผมเจ็ดสิบเพิ่นเปิดไว้ลูกเบิ่มพันล้านเพิ่นว่านะครับผมอ่ะยังต่อ อ่าตัวนี้นำทายเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ทันให้ข้อมูลอยู่ หมู่เพิ่นสิให้ข้อมูลอีกบ่นี่ งาม สวัสดีครับ
โอ้ย
ลูกพ่อใดนี่
จังไดบ่เอาเว้ย
พ่อลูกพ่อใดครับนี่
ตัวใดก็บ่ได้ขายดอกมื้อนี่มันเป็นจังซี่
แมนอยู่บ่
เออแม่นอีหลี
<laughs> มันแมนอยู่บ่งามดีลูกพ่อใดคือนี่ฮะ ลูกพ่อใดนี่
ลูกหลอดเขาเครื่องหลอดแต่ว่าตัวใด
เชิงหลอดอยู่แต่ว่าพ่อใดแต่ว่างามอยู่มันงามดี งามอยู่ ว่าเป็นหยังมันก็สิหมานตัวเว้ย
มันบ่ได้บ่ได้ขายบ่ได้ขายบ่ได้ขาย
งามปานนี่ ลูกสาวงามคักเปิดเท่าไหร่มันเปิดเท่าไหร่
เปิดแปดสิบห้า
แปดสิบห้าเนี่ยราคากับพ่อต่อรองพี่น้องเพราะว่าเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้มันงามลูกมีเรามีก่อตาแต้มแจ่มจ้ำกองข้อชัดเจนพี่น้องงามอยู่เนาะแปดสิบเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะต้นโตดีมาจากไสฮึ
ธรรมดาอยู่แต่ว่า มัธยโสนี่นะ
บ้านใดฮึ
บ้านคำนี้น่ะ
โอ้บ้านคำฮีนี่เนาะ ตำบลขะไดใหญ่เนาะ ตำบลขะไดใหญ่บ้านคำฮีก็มีควายงามตัวบ้านคำฮีนี่พี่น้องอ่ะแถวบ้านโคกดำเนินไปหันเนาะโอ้ยงามดีพี่น้อง
เจ้าอยู่บ้านไหนคือหมู่จัก
โอ้ยก็อยู่ไกลๆนี่ล่ะ
อยู่บ้านไหนกัน
<laughs> นี่เลยบันพับบันขะไดใหญ่บันพับนี่ละเออ
เจ้า สร้างว่า
บ้านสมหวังชาแนลต้นตระกูลก็อยู่แถวบ้านคำเมฆหันละ
เอ อ
บ้านสมหวังชาแนลเด้อนามสกุลสมหวังหลางอยู่ดอกทางนั้น
เออ โอ้ทาง
อ่ะ <laughs> แถวบ้านน้องเป่าอีหยังแม่นเบิดแล้วนั่น
ก็ว่ามัน
น้องต่อดอนกระย่อมแม่นเบิดตัว
สร้างเป็น
อ่ะ พี่น้องกันฝากเบอร์โทรแปดสิบเนาะเปิดไว้เนาะ
บ่มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรเลย
ห้อยหยังห้อยหยัง
ห้อยเหลา
ห้อยเหลาบ้านคำฮี
คำเมคำยี่
บ้านคำเมฆเลยคำฮี
คำยี่คำยี่
คำฮีเนาะ
คำยี่
บ้านคำฮีห้อยเหลาบ้านคำฮีพี่น้องเอาควายลูก มีเรามีก่อแน่นอนเพราะว่ามันงามเนาะงามดีแปดสิบเพิ่นเปิดไว้ไปฮอดบ้านก็ได้เนาะ
ได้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 
ไปหาห้อยเล้าโลดผู้ใดอยากไปต่อรอง
เขาจักเพิ่นน่ะรอด
เออไปต่อรองเนาะ
เออต่อรองได้
อ่าต่อรองได้แปดสิบเพิ่นว่างามอยู่ป้ายเพิ่นงามพี่น้องผู้ใดเบิ่งเอาสนใจแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเท่านั้นล่ะ
บ่มีเบอร์โทรบ่
เออเนาะ
บ่เคยจักเที่ย
เออโอเคเกี่ยวเข้าแล้วบ่ทางคมี
เออเกี่ยวแล้ว
เนาะเกี่ยวแล้วเนาะ
นี่ก็เกี่ยวเขาใช้รถหกล้อเต็มหม้อล้อ
โอ้ครับ อุ้ยราคาดีบ่เขา
สิบเอ็ดบาทสี่สิบ
ว้ายลงละตัวนี้เนาะ
ลงเนี่ย
ลงไปเรื่อยตัวนี้สิบเอ็ดบาทสี่สิบเพิ่นว่าอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อให้ได้ขายอย่าจมหลายมันสิได้ขายอยู่ดอก
ได้ขายรถ
<laughs> เอ้ยได้ขายได้ขายมันสิบ่ได้ขายอยู่เลย <laughs> มันแม่นอยู่ว่า อันแม่หรือผู้ครับนี่ แม่เนาะ แม่พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นเขาใหญ่พี่น้องเขาใหญ่หน้าตาตาอกกว้างตาแต้มแจ่มจำชัดเจนสูงร้อย สามสิบได้พี่น้องความสูงเพิ่นต้นโตดีเด้พี่น้องต้นโตดี หนังดี ขนดีสีดีพี่น้องต้นตีดีลูกแม่ แต่เจ้าตัวละห้อยเวท บ่เบิ่งพี่น้องท้องอ้างดีลักษณะควายงามพี่น้องแต่ว่าเขาใหญ่เขาเป็นเขาใหญ่ๆนะครับผมพี่น้องมาฟังราคานะเพิ่น กับประมาณปีกว่าพี่น้องควายตัวนี้ประมาณปีกว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าใดมาเบิ่ง นะครับ เปิดเท่าใดครับนี่
นะครับ
เปิดเท่าใด
เจ็ดมื้อหนา
เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าพี่น้อง ผู้พอเพิ่นบ่ฮึ
พออยู่มันบ่มีใบ
วายซื่อๆมันบ่มีใบเนาะบ่มีใบแต่ว่าลูกมีเรามีก่อเพราะว่า เบิ่งหน้าตาตาแต้มแจ่มจำชัดเจนขางามลูกมีเรามีก่ออยู่เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้มาจาก
จากยโสนี่
บ้านใด
คำ
นำค่ำ นำค่ำคำแดงนี่บ่
คำตาทอง
โอ้ตาท่องมีโอ้แถวมันนำค่ำตาท่อง บ่ฮู้ละเด้อมันนำค่ำตาท่อง อันแถวบ้านค่อนสายบ่
งานมันท้องของเขาน้อย
บ่ฟ้องเขาน้อยน่ะเนาะฟ้องเขาน้อยขาแม่บ้านค่อนสายบ้านตาดทอง นะพี่น้องเพิ่นเอามาเปิดเจ็ดสิบห้าแม่สาวน้อยปีกว่าได้เนาะ นะแต้มแจ่มจำชัดเจนพี่น้องงามอยู่ลูกไม่เราไม่กอ นะครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับอันนี้
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปด
สามหกสาม
สามหกสาม
เจ็ดห้าสองสี่
เจ็ดห้าสองสี่ห้อยยัง
ห้อยจบ
ห้อยจบ ขั้นว่าแถวนั้นหูห้อยศาสตร์อยู่บ่
ครับเอง
ศาสตร์บรรตัดทองเพิ่นไปเอาเมียโขกเหย้า
ซุ้มบ่
บ่โขกเหย้าเด้เพิ่นรออยู่แถวนี้ตัวเมืองหันนี่ห้อยศาสตร์ห้อยศาสตร์ บ้านตาดทอง อ่าอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ้าวยางต่อพี่น้อง แม่ลูกว่านี่เนาะ อันนี้ งามดี เว้าแล้วว่าตัวนี้ยังอยู่พี่น้องงามดี เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องมื้อนี้คือคักตะเว้นนะครับผม เบิ่งบรรยากาศ ควายงามงัวงาม อ่าควายตัวนี้ก็งามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สาวเนาะ
โอ้ยค่อยผู
ว้าย
มันไม่ค่อยเมียหรอก
ควายผูโอ้ยเขากว้างดีหน้าหมอท้องอุ้ยมันก็งามขาคือใหญ่แต่ลูกพ่อใดนี่
ลูกใหญ่ยโสครับ
แมนแท้เลยเพราะว่าขาบักใหญ่ลูกใหญ่ยโส เขาเปิดกว้างดีหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องอุ้ยเบิ่งขาเพิ่นแข้งขา ปีกว่าเนาะ ปีกว่าแล้วแต่ว่าต้นโตดีได้พี่น้องใหญ่งามดี บ่ทันได้น้องอุ้ยใหญ่ดีพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นแข้งเพิ่นสูงร้อยสามสิบได้ความสูงร้อยสามสิบได้เด้พี่น้องแต่ว่าเป็นตัวผู้ ลูกใหญ่ยโสลูกมีเรามีก่องามเขาโดยเฉพาะเขาเพิ่น เขาเปิดกว้างก็ไปเป็นพอพันธุ์ใดเนาะมันเปิดดีเขาเปิดกว้างดีพี่น้อง
เขากว้าง
อืมเนาะ นี่แหละคือลักษณะพอพันธุ์พี่น้องเบิ่งเอาลักษณะพอพันธุ์เขาจะเปิดกว้างแนวนี้อ้าวฝากอ้าวเปิดเท่าไหร่ก่อน
สามสิบห้า
นี่ราคากับพอฟังเลยพี่น้องสามสิบห้าหนึ่งเอาฝากเบอร์โทรได้ป่ะนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ห้าหนึ่งศูนย์แปด
ห้าหนึ่งศูนย์แปดมาจาก
ยโสนี่แหละครับ
ยโสบ้านไหน
บ้านพุนสิมครับ
บ้านโพ้นสิมยโสพี่น้องควายผู้ งามดี ลูกมีเรามีก่อ เพราะว่าเขาเปิดกว้างดีลูกใหญ่ยโสเพิ่นว่างามพี่น้องงามดีสามสิบ สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พอต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้อีกเนาะต่อรองได้อีกเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าสูงนี่ร้อยสามสิบบ่ทันสูงปานใดพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับ นี่คือควายงาม ควายผู้เอาไปเป็นพอคอกพอขายได้พี่น้องนะครับผมย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศ การซื้อการขายควายนะครับผม คือคักพี่น้องคือคักตะหน่อยเออตะเว้นนะตะหน่อยว่าคือคักตะเว้นดี เบิ่งพี่น้องนะครับบรรยากาศ งาม หลายพี่น้องควายสายทุกสายสายเหนือสายขุนสายควายงาม นะครับผม
จะนำวัว
ผู้ใดสนใจสายใดก็
ควายมาขายครับ
เอา อ่าไปต่อรองกับเพื่อนได้ แม่นี่ท่านได้เปิดราคาแล้วพ่อพี่น้องเบิ่งเอานะครับ
เวียดของเขาก็ มาหลายท่านครับ มาหลายท่านแล้วครับ ก็ขอให้
เบิ่งควายงามควายใหญ่พี่น้องใหญ่โอ้ยย้อนแสง
นำควายมาขายด้วยครับเด้อ นำควายมาขาย
ย้อนแสงบ่ชัดเจนปานใดพี่น้องมันย้อนแสงโอ้สาย
เพราะว่าเอามาหลายๆโตเพราะว่า
ควายเผือกก็มีควายเผือกงาม
เข้าซื้อเต็มรถด้วยกัน
เผือกบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นเผือกผู้ใดน้อพี่น้องงามดี
ขอให้ รับทราบตามนี้ครับ
อ้าว จักสิว่าจั่งใดพี่น้องมัน
เพราะว่าเวียดของเขาเขามาแล้วครับ
ฝุ่นตลบเลยนะครับผมฝุ่นตลบงาม
ยังเหลืออีกหลายท่านอยู่ครับยังหลายท่านอยู่เวียด ที่จะมา
อืมควายงามพี่น้อง
ในตลาดนะ
คือฝุ่นหลายเถอะเนาะ <laughs> ฝุ่นตลบเลย
แต่ก่อน
สวัสดีครับครับผม
มาหลายครับแต่ก่อนก็
แม่สาว
เกือบยี่สิบคน
ท้องบ่
เดี๋ยวเด็กกำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับ
โอ้เพิ่งผสมพี่น้องผสมบู๊ใส่กับ
ขอให้ลูกค้าหาว่าหา
ป๋า ล้านห้าแสนเนาะ
หาควายมาต้อนรับนะครับ
ล้านห้าแสนพี่น้องเพิ่นผสมไว้ล้านห้าแสนได้จักเดือนหรอ
มาต้อนรับ เวียดของเขา
ลืมเบิ่ง
ผ่านรอบได้ยินหกมือ
โอ้
ครับ
ฮะ
ได้ยินหกมือ
เพราะ
สิบหกมือแล้วผ่านรอบแล้วพี่น้องผ่านหนึ่งรอบโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นงามดีสูงเท่าไหร่เฮ้
แต่ละท่านมาก็ มาในนามบริษัทก็ เอ่อคือเก่งที่กันครับ
ร้อยสามสิบกว่าโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตเต็มโตเลย
เราคือ ในราคา
สูง งามเด้พี่น้อง งามดีหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนกองข้อชัดเจน
ครับ ราคาสามหมื่น
มะพร้าวกว้างพี่น้องเบิ่งเอารายละเอียด
สี่หมื่นหา
นี่แม่นี่งามแม่สาวทองแรกใส่กับล้านห้าแสนไว้พี่น้องล้านห้าแสนเพิ่นเปิดไว้
หามันตัวใหญ่ครับ
ร้อยสามสิบห้า
และตัวน้อยก็คือราคา
สูงยาวงาม เพิ่นกำลังเบิ่ง
ขอให้ภาคสามเขาเนี่ยมานี่นะครับเด้อ
ถ่ายงามพี่น้องหางงาม นะครับผมเบิ่ง
ขอให้
เบิ่งรายละเอียดพี่น้องเบิ่งเอา
น้ำวัวน้ำควายเออมาต้อนรับ
นุ่มซีเต่าชัดเจนเพิ่นว่านะครับผม
เบียดเท่านี้ครับ
เอาฟังราคานำเพิ่น
เพราะว่าเบียด
เปิดเท่าไหร่บ้านนี่
กำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับ
เก้า เก้าหมื่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เก้าหมื่นเก้าสิบพี่น้อง แม่สาวสดๆอยู่ เบิ่งเอาพี่น้องงามต้นโตเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้อง ใส่กับล้านห้าแสนไว้ผ่านรอบแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอา อ่ะฝากเบอร์โทรในวันนี้
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามห้อย
โอเว่นครับ
โอเว่นจาก
ยโสนี่ครับ
ยโสเฮาบ้านใด
มันเสือกครับผมอยู่มันเสือก
โอ้มันเชื่อคาค่ายนี่เนาะโอ้ครับผมครับขอบคุณหลายๆมาเด้อ งามอยู่งามพี่น้องควายตัวนี้งามดีห้อยโอเว่นเพิ่นเอามาเปิดราคาไว้งามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ งามอ่า งาม อืม
ให้โต เอาไปสมโต
งามดี อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ้านสมชแนลพาพี่พาน้องเลาะชม ราคางัวราคาควายเบิ่งมาเปิดราคางัวราคาควายก็ได้พอประมาณบ่ได้เบิดแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรควายพ่อแม่พี่น้องได้มาเปิดราคานะครับผม อาได้มาอ่า เอ่อ ต่อรองนะครับรายละเอียดต่างๆพ่อแม่พี่น้อง ก็สอบถามเด้อพี่น้องเด้อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นอย่าลืมรายละเอียดเพราะว่าบ้านสมหวังชาแนลอ่าเพียงแต่ถ่ายทำรายละเอียดบางส่วนให้อาจจะบ่ครบนะพี่น้องพี่น้องก็ให้ถ่ายทำเพิ่มเติมเอาอ่าให้ สอบถามเพิ่มเติมเอาจากนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องก่อนซื้อก่อนขายกันเด้ออ่ะบ้านสมหวังชาแนลก็คงสิพาพี่พาน้องออกชมแต่แค่นี้ก่อนจบคลิปก็ฝากในเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลครับฝากอีกช่องนึงบ้านสมหวังวัวงามอีกครั้งนึงพี่น้องซอยกันกดติดตามให้นำแน่ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ